บอนสีที่มีความคล้ายบอนสีม้านิลมังกรมากที่สุด ถ้าดูผ่านๆเราคิดว่าเป็นบอนสีม้านิลมังกรเลยค่ะ บอนสีนายมั่นปืนยาวเราไปดูกันค่ะ บอนสีนายมั่นปืนยาวเมื่อครั้งที่เรายังไม่รู้จัก เราได้มาในนามไม้เก่าโบราณ เก่าขนาดไหน โบราณขนาดไหนก็ไม่มีใครรู้ ถามผู้เชี่ยวชาญก็ไม่มีใครรู้ ตอนที่เราได้มาบอนเป็นกอจริง แต่ยังไม่เจริญเติบโตเต็มที่จึงไม่รู้ว่าเป็นบอนอะไร เมื่อน้องกัดสีจึง นำไปเปรียบเทียบกับ บอนสีม้านิลมังกรจึงรู้ว่าเป็นบอนสีนายมั่นปืนยาว บอนสีนายมั่นปืนยาวเป็นบอนสีเก่าโบราณที่สวยหามาปลูกกันนะคะ